สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจะพาทุกคนมาดูการเขียน CSS ที่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วไม่อยากให้ทุกคนเขียนแบบนี้นะครับผมก็พอดีเนี่ยผมไปเจออ่าโปรเจกต์นะครับที่ผมดาวน์โหลดมาเพื่อที่ผมเนี่ยอ่าว่าจะเอามาทำคอนเทนต์นี่แหละนะครับ ทีเนี้ยมันเป็นโปรเจกต์ที่มันนานมากๆแล้วนะประมาณแบบเกือบ สิบ ปีได้แล้วนะครับผมเออโปรเจกต์ตัวเนี้ยผมไปดูนะว่าเขาสร้างตอนไหนก็คือถ้าเป็นพศก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วใช่ป่ะ เออ นะครับ ทีเนี้ยนะครับ จริงๆ เนี่ยถามว่ามันมีคนเขียนโค้ดแบบนี้อยู่ไหมนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีนะ เออ นะครับ แบบอาจจะเป็นมือใหม่บางคนทำแบบนี้นะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย อ่า เลิกทำแบบนี้นะครับ อ่ะ ก็มาดูกันเลยนะครับ นี่นะฮะ อ่า ในส่วนของ CSS นะนะครับ ซึ่งผมจะพาทุกคนมาดูว่าทำไมมันถึงไม่โอเคนะครับ อ่ะ ผมเชื่อนะว่าหลายคนน่าจะเคยเขียน CSS อย่างนี้นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเขียนเหมือนกันนะ อันนี้ยอมรับเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจริงๆอ่ะเราเขียนแบบนี้นะครับ มันก็เขียนได้นะ แต่นี่ผมจะพามาดูตรงเนี้ยนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นโปรเจกต์นานแล้วนะ แต่เชื่อว่าน่าจะมีหลายคนเนี่ยทำแบบนี้นะ อันดับแรกเลยคือทุกคนดูนะฮะ โค้ดมันไม่มี space เลยนะครับ เออ จริงๆเราควรมี space แบบนี้บ้างนะครับผม นี่นะครับ มี space นะฮะ แล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่าตัว selector ของเราเนี่ยมันมี property ไม่เยอะนะ จริงๆ ทุกคนสามารถเขียนบรรทัดเดียวแบบนี้ได้อ่ะยกตัวอย่างเช่นตัว เอช ที เอ็ม แอล มันมี property overflow y ตัวเดียวนะครับ เออ เราอาจจะเขียนบรรทัดเดียวก็ได้นะครับ แต่ทุกคนมาดูไอ้ตัวนี้ครับ body นะ ถ้า body มันเป็นอย่างเงี้ย เอ่อ ทุกคนจะเห็นว่ามันมี property เยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หก อย่างเงี้ย เออ เนี่ย อันเนี้ยคือไม่โอเคนะครับ แนะนำว่าควรทำอย่างนี้นะครับผม ก็คือเคาะบรรทัดนะฮะ เออ ตัดบรรทัดลงมาแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็ space อะไรพวกเนี้ย มันควรจะมีแบบนี้นะครับ เอ้ย เดี๋ยวตัดผิดนะฮะ อ่า แบบนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้เห็นป่ะ ว่าอ่านง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ควรจะมี อ่า เว้นหนึ่งบรรทัดตรงนี้นะครับ อ่ะ เนี่ยเห็นป่ะ คือโค้ดตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมานั่งแก้ใหม่ให้ดูนะ เออ เนี่ยนะฮะ คือถ้าใครทำแบบนี้อยู่นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเขียนให้มันถูกต้องนะนะครับ คือมีการ space อะไรแบบนี้ แต่จริงๆใน วี เอส Code มันมีการจัดไอ้ document อยู่นะเนี่ย format document นะครับ เออ แต่ว่ามันต้องไปตั้งค่านะ ผมจะใช้เป็น prettier แล้วกัน อ่า เนี่ยนะครับ เออ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาปรับนะฮะ โค้ดเอง เห็นป่ะ ทุกคนสังเกตนะเมื่อกี้นี้ อ่ะ ผมย้อนกลับนะครับ คือมันบรรทัดมันน้อยกว่าก็จริงนะ แต่ว่ามันอ่านยากนะครับ เออ เนี่ย เดี๋ยวผมจะ อ่า หลังจากเราใช้ prettier ปุ๊บ เห็นป่ะ ว่ามันอาจจะต้องเพิ่มบรรทัดมาแน่นอนนะครับ แต่ว่ายังไงมันก็ดูโอเคกว่าเห็นไหมนะครับ โค้ดมันก็จะเป็นระเบียบแล้วมันจะอ่านง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนนะครับ ได้เห็นว่าการเขียน CSS นะฮะ มันก็มี เป็น best practices ของมันอยู่เหมือนกันนะ จริงๆ ถ้าทุกคนอยากจะรู้นะครับว่าเราควรทำอะไรบ้างในการเขียน CSS นะ ก็จริงๆ อันนี้เป็นขั้นแรกเลยก็คืออ่าการเขียนแบบนี้นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เออ ก็คือไม่ควรเขียนบรรทัดเดียวในกรณีที่มันมี property หลาย ๆ ตัวแบบนี้นะนะครับผมก็ควรเขียนแบบนี้นะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดทุกคนอยากจะฝึกให้เราเนี่ยแบบชำนาญขึ้นนะครับ เออ เราก็มาดูพวกตามนี้เลย ทุกคนเขียน keyword ตามนี้เลยนะ CSS best practices นะครับ อ่า เนี่ย อาจจะมาดูตัวนี้ก็ได้นะครับ เป็น best practices for beginners นะครับ อ่า มาดูนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีแบบจัดการ CSS นะครับ อ่า ให้มีความสม่ำเสมอ เนี่ย เห็นปะใช้ อ่า การแบบเว้นบรรทัดนะครับ เออ นี่เห็นไหมนะครับผม เนี่ย แล้วก็อาจจะมีคอมเมนต์โค้ดบ้างอะไรอย่างงี้นะครับ อ่า เนี่ย ใช้การแยกไฟล์นะครับ ถ้าเกิดว่าโปรเจกต์ของเรามันมีขนาดใหญ่ จริง ๆ วิธีการเขียน CSS เนี่ย มันจะมี สาม วิธีนะครับ หนึ่ง ก็คือ inline แบบ inline คืออะไร จริง ๆ ตรงนี้เป็นความรู้พื้นฐานเลยนะครับทุกคน แต่เผื่อใครลืมนะครับ เดี๋ยวผมมาทบทวนให้นะฮะ แบบ inline ก็คือเราเขียนไปที่ tag เลย หรือว่าไปที่ element นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับ สมมุติผมกำหนด background color เป็นสีแดงอย่างเงี้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าการเขียนแบบ inline นะ เพราะว่าเราเขียนไปใน tag เลยนะครับผม เออ อันนี้คือวิธีแรก วิธีที่ สอง คือ external CSS นะครับ external ก็คือเป็นการสร้างไฟล์แยก อ่ะ อย่างเช่นตัวไฟล์ layout เนี่ยนะครับ พอเราสร้างแยกปุ๊บ เราก็ลิงก์มันเข้ามาเนี่ย ใน เอช ที เอ็ม แอล มันก็จะมีตัว tag link นะครับ เนี่ย เห็นไหม เราก็จะลิงก์ CSS เข้ามานะครับผม โอเค แล้วก็แบบสุดท้ายก็คือ internal นะครับ internal ก็จะหมายถึงว่าเราจะเขียน CSS ภายใน tag head นะ เออ นะครับ เนี่ย อยู่ภายใน tag head แล้วก็สร้าง tag style ขึ้นมานะ แล้วเราก็สามารถแบบ เนี่ย เขียนแบบนี้ได้นะครับ เออ อันนี้คือมันจะเรียกว่า internal CSS นะครับ หรือว่า internal อ่า เออ internal CSS นะครับ โอเค เนี่ย ก็จะเป็น สาม วิธี ถามว่าวิธีไหนที่แนะนำ แนะนำวิธีนี้ก็คือ external CSS นะครับ หมายถึงว่าสร้างไฟล์แยกแล้วก็ลิงก์เข้ามาใช้งานนะครับ เนี่ย มันก็จะมีหลาย best practices นะครับ ที่ทุกคนสามารถดูได้นะนะครับ มายกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ อ่ะในกรณีที่แบบว่าสมมุติว่าตัว element ของทุกคนเนี่ย มันมี style หรือว่ามี CSS ที่มันจะต้องเขียนเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นตรงเนี้ย ไอตัว comment odd นะครับ เออ กับ comment even เนี่ยนะครับ มันจะต้องใช้ตัว property เหมือนกันเห็นป่ะ เราไม่จำเป็นต้องเขียนแยกแบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู ถ้าปกติก็คือ อ่ะ เราอาจจะทำแบบนี้ใช่ไหมฮะ เออ เนี่ย เห็นป่ะ คือถ้ามันมีตัวค่าที่มันจะต้องใช้เหมือนกันเลยเนี่ย ก็แนะนำให้ทำเหมือนเมื่อกี้นะครับ มันจะถูกเรียกว่า don't repeat yourself นะครับ เออ อันเนี้ย เนี่ยก็ตรงตามเมื่อกี้นี้นะ เนี่ยนะครับ use the dry method นะครับ don't repeat yourself ถ้าเกิดในกรณีที่มันมี selector ที่มันต้องใช้ค่าเหมือนกันเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นหลายตัว เนี่ยเห็นป่ะ feature block นะครับ พวก ul เอช ทู tag p เนี่ยนะครับ เขาก็กำหนดค่าให้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องเขียนแยกนะ เออ อะไรแบบนี้นะครับผม เนี่ยคือเป็นพื้นฐานเลยที่อยากจะให้ทุกคนนะครับมาทำความเข้าใจนะครับผม ก็ตามนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะ ก็พูดถึงเรื่องของวิธีการเขียน CSS นะครับ อันเนี้ยคือไม่โอเคนะครับ ถ้าเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยไอมันมี selector ตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็ไม่ต้องเขียนก็ได้เราลบทิ้งนะฮะ เออ แล้วก็ไม่ควรเขียนบรรทัดเดียวแบบนี้มันอ่านยากนะครับผม อ่า ซึ่งก็เนี่ยเอาโปรเจกต์สมัยก่อนมาให้ดูนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนเนี่ย เอ่อ เคยเขียนแบบนี้ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเขียนแบบนี้นะครับ เออ ส่วนการคอมเมนต์จริงๆ เราจะคอมเมนต์แบบนี้ก็ได้ เออ แบบเป็นทีละส่วนใช่ป่ะ เนี่ยอย่างเช่นตรงนี้เป็น search form เขาก็คอมเมนต์ อันเนี้ยโอเคอยู่นะครับผม แต่ตรงเนี้ยไม่โอเคนะฮะ เออ ก็ควรจะเขียนแบบนี้เนี่ย format ให้ดู นี่เขียนแบบนี้นะครับผม โอเค ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับที่กำลังฝึกเขียน CSS อยู่นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนทำให้มันถูกต้องนะครับผม โอเค หากชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ